ตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะมาตรการตัวช่วยล่าสุดจากขุนคลังคนใหม่นะครับกลตนั่งแถลงผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ปรากฏว่าต่างชาติก็ยังคงขายหุ้นไทยสุทธิต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ วันทำการนี่ถือว่าเดือนเศษๆทิ้งหุ้นไทยเยอะแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเมื่อวานเนี่ยนะฮะการซื้อขายก็ปรากฏว่าในแง่ของดัชนีนั้นได้แรงส่งขึ้นมาในระดับที่ดึงที่พึงพอใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าหุ้นไทยสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้เนี่ยประมาณสองวันติดแล้วนะครับก็มีทั้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องนะฮะการจับอดีตผู้บริหารของบริษัท Stark นะครับที่ต้องคดีของทางด้าน ดี เอส ไอ ก็ไปนำตัวจากนุ่นนะ ดูไบกลับมาที่กรุงเทพนะครับก็บางมุมก็มองว่าเป็นเรื่องของการฟื้นความเชื่อมั่นนะครับให้กับทางด้านของนักลงทุนจะได้มั่นใจครับว่าเรื่องการตรวจสอบกำกับลงโทษดูแลนักลงทุนนี่นะครับซึ่งเกิดจากมูลค่าหุ้นที่นักลงทุนไปเล่นหุ้นแล้วก็ปรากฏว่าบริษัทนั้นเกิดคดีอื้อฉาวขึ้นมาแล้วฟ้องร้องกันอยู่เนี่ยมันน่าจะคืนความมั่นใจกลับมาได้อีกในประเด็นที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่กระทรวงการคลังก็ดีนะครับโดยทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิชัยชุณหวชิระเมื่อวานก็ควงไปกับทางด้านของเลขากลตแล้วก็มีผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวก็จะลงจากตำแหน่งละอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่นะครับสามคนนี้ก็ถือว่าเป็นสามทหารเสือตลาดทุนไทยเนี่ยนั่งตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวานนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ใจจดใจจ่อก็เลยว่าตกลงเนี่ยกองทุนตัวไหนกันแน่ที่จะมีการปรับเปลี่ยนแต่งตัวกันใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนและที่สำคัญก็คือมีเม็ดเงินมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเข้ามายังไงถ้าเป็นสมัยก่อนเขารายงานเขาจะบอกว่านี่เป็นกองทุนเข้ามาพยุงหุ้นนะก็ปรากฏว่ากองทุนไทย อี เอส จี ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับตอนแรกก็ลุ้นกันว่าจะเอา แอล ที เอฟ ปัดฝุ่นคืนชีพกันไหมก็ปรากฏว่าตอกหมุดฝาโลงเรียบร้อยคำนี้ไม่มีต่อไปนะฮะแต่ว่า อี เอส จี เนี่ยก็ไปปรับเงื่อนไขกันนิดนึงนะครับโดยการถือครองเนี่ยไม่ต้องถือกันแปดปีแล้วครับลงมาเหลือแค่ห้าปีก็พอส่วนการหักลดหย่อนภาษีก็จาก หนึ่งแสน ขึ้นเป็น สามแสน อันนี้เป็นหัวใจประเด็นหลักเลยนะครับนอกนั้นก็มีการทำกองทุนวายุภักษ์อะไรก็ว่ากันไปทีนี้สองปัจจัยเนี่ยแถลงออกมาตอนห้าโมงเย็นคือตลาดปิดไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าต่างประเทศเขาเขาทิ้งไม่ยั้งเลยนะฮะ เขาไม่รู้จักคำว่าเบรกในรถเลยเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้การรวบรวมตัวเลขการขายสุทธิของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับ ติดกันทั้งหมดเลยนะฮะยี่สิบสี่วันทำการ สี่หมื่นสี่พัน ล้านสุทธิใน ยี่สิบสี่ วันทำการที่เขาขายคือขายกันแบบเมามันอย่างมากๆเลยนะฮะทีนี้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวในหนึ่งปีสองปีหรือสามปีจากนี้ไปนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าฟื้นตัวในหนึ่งปีพิมพ์เลขหนึ่งถ้าคิดว่าฟื้นตัวภายในสองปีพิมพ์เลขสองถ้าคิดว่าฟื้นตัวภายในสามปีพิมพ์เลขสามแล้วส่งเข้ามานะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าเฉพาะเมื่อวานเนี่ยซึ่งเป็นวันที่เขาแถลงหลังห้าโมงเย็นคือตลาดหุ้นก็ปิดไปแล้วตอนสี่โมงครึ่ง ต่างประเทศขายหุ้นที่ขายหุ้นไทยสุทธิ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทก็ยังหลักสี่หลักอยู่ดีฮะไม่ได้หย่อนต่ำพันล้านเลยนะฮะและพอรวมกันตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนปรากฏว่านักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิหุ้นไทย สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย แปดสิบเก้าจุดแปดห้า ล้านบาท เอานับกันตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะฮะเรียกกันว่าจะจบครึ่งปีกันแล้วต่างชาติก็ขายสะสมสุทธิทีนี้ไปไกลเลยฮะ หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาทเท่ากับว่าแรงขายสุทธิของต่างประเทศเนี่ยที่เกินระดับแสนล้านเนี่ยไม่ตกเลยสักวันในช่วง หก วันติดต่อกันที่ผ่านมานะหรือจะเรียกว่า หก วันทำการก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเราดูกันต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าการขายติดต่อกันเนี่ยนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนับเฉพาะวันทำการไม่นับพวกวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะเฉพาะช่วงนี้ ยี่สิบสี่ วันทำการเนี่ย สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดหกสี่ ล้านบาทนี่มันจะแตะ สี่หมื่นสี่พัน ล้านแล้วนะครับในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ วันทำการนะฮะและนั่นก็หมายความว่าการขายสุทธิที่ยาวที่สุดของต่างประเทศตอนนี้ถึง ยี่สิบสี่ วันทำการเนี่ยมันอยู่ในรอบของครึ่งปีแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะขายสุทธิยาวนานที่สุดก็ประมาณ สี่ เดือน สอง สัปดาห์ถอยไปสักประมาณหักไปสัก ห้าหก วันทำการนะครับแต่พอมาถึงตอนนี้ปรากฏว่ามันเกิน หก เดือนแล้วนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า คือถ้าในแง่ดัชนีเนี่ยมันดูดีอยู่เพราะว่าสองวันเนี่ยมันตีกระเตื้องขึ้นมาเกิน หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ปิดไปเมื่อวานนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ใช่ไหมไม่นับครึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าดัชนีหุ้นไทยเนี่ยติดลบไป ห้าร้อยห้าจุดเก้าสาม จุดจากจุดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของหุ้นไทยที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองจุดหกหก ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบถ้าจำไม่ผิดก็คือช่วงประมาณหลายหลายปีผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าหุ้นไทยตก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของดัชนีหุ้นไทยก็ยังอยู่ในภาวะหมีอยู่ดีนะครับ ถ้าจะดูกันนะครับว่าตกลงแล้วฝรั่งจะมั่นอกมั่นใจแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างฮะหนึ่งเราแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจไทยให้กลับมาดูดีโดดเด่นขยายตัวเอาตามเป้าก็พออย่าเกินเป้าเลยนะฮะว่าอันนี้ทำได้ไหมสองการแก้ไขปัญหาระยะยาวเลยนะโดยเฉพาะโครงสร้างเศรษฐกิจซึ่งนักวิจัยนักเศรษฐศาสตร์ก็เคาะกันหมดว่าเรามีปัญหาเชิงโครงสร้างนะอันนี้คือพูดแล้วยังต้องพูดต่อหมายความว่าอะไรฮะคือพูดให้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือว่าอุตสาหกรรมอะไรเก่าๆแล้วก็กลายเป็นฐานผลิตของเก่าเราไม่เคยเป็นฐานผลิตของใหม่นะครับเราไม่ได้แก้ไขมีอุตสาหกรรมแบบใหม่ๆเราไม่มีของใหม่ออกไปสู่ตลาดอันนี้คือในแง่ของมหภาคนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดบริษัท ที่เกิดขึ้นมาใหม่หรือบริษัทที่มีอยู่เดิมเนี่ยพยายามปรับหารูปแบบธุรกิจของตัวเองไปสู่การตอบโจทย์ของการมีพวกอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของอะไรครับความมั่นอกมั่นใจที่ตัวตลาดทุนเอาว่าทุกองค์กรเลยแหละครับแต่ถ้าจะโดยหลักๆอย่างเช่นตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะจะสามารถฟื้นความเชื่อมั่น ฟื้นความเชื่อถือฟื้นความศรัทธาให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนและเร็วที่สุดเมื่อไหร่กับกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบ Check and Balance ภายในวงจรของตลาดหุ้นไทยเองภายในของพวกบริษัทจดทะเบียนก็แล้วแต่เรื่องกรณีอื้อฉาวต่างๆของบริษัทจดทะเบียนที่เกิดขึ้นจากการตกแต่งทางการเงินตกแต่งทางบัญชีเกิดการฉ้อโกงนักลงทุนรายย่อยหรืออาจจะเป็นแม้แต่รายใหญ่ๆก็เจ็บตัวแต่ก็ไม่ไม่เป็นข่าวก็มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการใช้เทคนิคในการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นการเทรดโดย robot หุ่นยนต์โปรแกรมหุ่นยนต์หรือจะเป็นเรื่องของ naked short selling ซึ่งตอนนี้แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมาตรการ uptick ก็จะเอามาใช้อันนี้ก็ต้องลองพิสูจน์กันดูนะครับว่าในที่สุดแล้วพวกนี้มันกลับไป เพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างประเทศได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าที่จะมีเงินอีกจำนวนมากมายมหาศาลคือเงินเอาถ้าพูดกันตรงๆนะฮะคือถ้าของมันดีจริงเนี่ยนะครับคนก็ซื้อถูกไหมฮะแต่ถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยเก็บเงินไปซื้ออย่างอื่นที่ของเขาดีกว่าอันนี้เป็นหลักธรรมชาติของมนุษย์เลยเอามาเปรียบเปรยมันอย่างหุ้นก็เหมือนกันคือถ้าหุ้นมันดีจริงรับรองได้ครับไม่ต้องเปิดมากี่กองไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเงินมันจะมาเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Fund Flow หรือกระแส Fund Flow จะกลับคืนสู่ตลาดหุ้นไทยมากน้อยเร็วช้าแค่ไหนขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่มารุมมาตุ้มกันอยู่ขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่านักลงทุนต่างประเทศมั่นใจแล้วยังกับมาตรการล่าสุดแพ็กเกจล่าสุดนะที่ทางด้านของกระทรวงการคลังที่ทางด้านของกลตที่ทางด้านตลาดหุ้นเนี่ยอุตส่าห์แถลงแต่งตัวกันเมื่อวานนี้ต้องดูกันแบบกลางๆนะฮะเอาดูวันนี้ก่อนถ้าปิดตลาดวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเกิดยังขายต่ออีกนะครับโอ้ไม่รู้จะว่าไงละแต่ถ้าเกิดกลับมาพลิกเป็นบวกก็อย่าเพิ่งดีใจเพราะว่าเป็นเพียงแค่วันเดียวก็ต้องดูยาวๆกันอีกนะฮะอ่ะนี่แหละครับก็คือคำถามที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นตัวในอีกหนึ่งปีสองปีหรือสามปีจากนี้เป็นต้นไปพิมพ์เลยนะฮะเลือกได้ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นถ้าคิดว่าหนึ่งปีฟื้นก็พิมพ์เลขหนึ่งคิดว่าสองปีฟื้นก็พิมพ์เลขสองคิดว่าสามปีฟื้นก็พิมพ์เลขสามนะครับ